ชายคนนั้นกำลังจะจ่ายเมื่อเขาตระหนักว่าเงินในกระเป๋าของเขากลายเป็นทรายเขารีบวิ่งกลับบ้านแล้วหยิบเงินจำนวนหนึ่งโยนออกไปนอกหน้าต่างผลที่ได้คือสิ่งที่เขากังวลเงินทั้งหมดกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่พอเขาไม่ยอมรับเขาหยิบภาพวาดที่มีชื่อเสียงออกมาและวางไว้ที่ประตูในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีด้านนอกของภาพวาดก็กลายเป็นเถ้าถ่านแต่ถึงแม้เขาจะมึนงง ภรรยาไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงกอดลูกชายและเดินออกไปที่ประตูเขาอยากจะหยุดมันแต่จู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าควรจะจบมันเสียตั้งแต่ตอนนี้จะได้ไม่มีความทุกข์ตามมาในภายหลัง จากนั้นเสียงกรีดร้องของภรรยาก็ดังมาจากข้างนอกเสียงกรีดร้องเสียดแทงดังก้องอยู่ในหูของเขาท้ายที่สุดเขายังตัดใจไม่ได้เขารีบเข้าไปกอดลูกชายแล้ววิ่งเข้าไปในบ้านแต่ตอนนี้เท้าของเด็กผู้ชายไม่ใช่เท้าของทารกแรกเกิดอีกต่อไป เห็นลูกอายุประมาณสิบขวบเปลี่ยนไปต่อหน้าภรรยาก็นึกกลัวเธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเป็นเพียงเสี้ยววินาทีสั้นๆลูกชายกลายเป็นแบบนี้ต้องเผชิญกับสถานการณ์นี้ผู้ชายทำได้เพียงบอกสิ่งที่เขาค้นพบกับภรรยาของเขาเท่านั้นของที่ห้องนี้ทั้งหมดแค่เอาออกมาข้างนอกก็จะหายไปทันทีแม้แต่มนุษย์ก็จะแก่ลงอย่างรวดเร็วจนตายแต่มันเป็นการยากมากที่จะมีลูกได้ทำให้ผู้หญิงคนนั้นไม่อยากเสียมันไปเธอคอยเฝ้าทุกวันและไม่ให้ลูกชายออกจากบ้านในขณะเดียวกันก็เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กน้อยแอบมองโลกภายนอกเธอตอกตะปูปิดหน้าต่างบ้านทุกบานซึ่งเด็กคนนั้นก็ดูว่าง่ายเด็กน้อยคลานออกไปนอกหน้าต่างเพื่อดูโลกภายนอกแต่ชายคนนั้นยังคงระแวดระวังเด็กคนนี้ที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นมาอยู่มาวันหนึ่งชายคนนั้นพบว่าประตูเหล็กของห้องแห่งความลับที่เคยล็อกอยู่นั้นถูกเปิดออกได้อย่างกระทันหันทั้งคู่ผลักประตูเปิดเข้าไปข้างในทำให้ทั้งสองตกใจมาก ห้องที่เคยเล็กก็กลายเป็นที่ดินผืนใหญ่ในป่าทึบพบเด็กชายกำลังปั้นตุ๊กตาหิมะอยู่ชายคนนั้นรู้ได้ทันใดว่าลูกชายได้ค้นพบความลับของความสามารถในการเติมความปรารถนาซึ่งแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่คิดว่าห้องนี้จะใช้ได้ ทันใดนั้นเขารู้สึกโกรธขึ้นมาทันทีเขาลากลูกชายของเขากลับไปที่บ้านและเตือนไม่ให้เข้าไปอีกหญิงสาวไม่เข้าใจพฤติกรรมที่พรากความสุขของลูกชายไปมีเพียงสามีเท่านั้นที่รู้ว่าเขาทำไปเพราะความกลัวกลัวเด็กคนนี้ด้วยความปรารถนามากมายว่าเด็กชายกำลังถือห้องแห่งความลับมันจะควบคุมได้มากกว่านี้แน่นอนเมื่อประสบกับสถานการณ์เช่นนี้เขาจึงใช้แม่กุญแจเพื่อล็อกประตูเหล็กแต่ภรรยาของเขาคิดว่าเขากังวลมากเกินไปเมื่อทั้งสองคนกำลังโต้เถียงกันเรื่องนี้จู่ๆโทรศัพท์ในห้องก็ดังขึ้นเด็กหนุ่มหยิบมันขึ้นมาเพื่อฟังและพูดคุยกับคนข้างในชายที่ได้ยินเสียงรีบเข้ามาฉวยโทรศัพท์ทันทีเสียงที่คุ้นเคยภายในทำให้เขาตื่นตระหนกอย่างมากเพราะคนโทรมาเป็นชายชราในโรงพยาบาลจิตเวชสามีถามทันทีว่าพูดอะไรกับลูกชายและเห็นได้ชัดว่าเขารู้เกี่ยวกับความปรารถนาของคุณที่จะมีบุตรก็สนุกกับการบอกความลับแก่ชายคนนั้นตราบใดที่พูดกล่าวคำอธิษฐานตายไปก็จะสามารถนำสิ่งที่ปรารถนาออกไปจากบ้านได้กลายเป็นส่วนหนึ่งหนึ่งของโลกนี้แต่ก็มีความเป็นไปได้เช่นที่เขาจะถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลโรคจิตไปตลอดชีวิต ในที่สุดชายคนนั้นก็เข้าใจกลายเป็นว่าชายชราคนนี้คือเด็กที่ปรารถนาเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนเขาฆ่าพ่อแม่ของเขาเพื่อที่เขาจะได้ออกจากบ้านจากนั้นการสนทนาระหว่างทั้งสองก็ถูกขัดจังหวะโดยภรรยาที่อยู่ยืนอยู่ข้างเขาชัดเจนแล้วจิตใจของเธอว่างเปล่าเธอขับรถออกไปเตรียมจบชีวิตเพื่อช่วยชีวิตเด็กคนนั้น ในขณะที่กำลังครุ่นคิดมีเหตุผลเล็กน้อยที่ช่วยชีวิตเธอไว้ได้ เมื่อผู้ชายรู้ว่าภรรยาทำอะไรโง่ๆเขาโกรธมากและโยนความผิดให้กับเด็กชายเขาวิ่งเข้าไปดุเด็กชายอย่างบ้าคลั่งในขณะที่อารมณ์ของเขาปั่นป่วนเขาจ้องตาเด็กน้อยเตรียมจะพูดคำของชายชราออกมาโดยไม่สนใจผลที่จะตามมาโดยสิ้นเชิง ยังไม่ทันจะค่ำหญิงสาวก็กลับบ้านผู้ชายที่รีบปลอบภรรยาของเขาไม่ทันได้สังเกตเห็นเด็กผู้ชายที่แอบซ่อนอยู่นอกประตูและรอหลังจากพวกเขาเข้านอนเด็กชายได้แอบขโมยกุญแจประตูเหล็ก วันรุ่งขึ้นเมื่อภรรยาตื่นขึ้นพบว่าประตูบานนั้นยังเปิดอยู่พวกเขารู้สึกไม่สบายใจในทันทีพวกเขาตามหาเด็กชายทุกที่จนกระทั่งพวกเขามาถึงห้องนั่งเล่นพวกเขาก็ต้องแปลกใจเมื่อได้รู้ว่าที่นั่งอยู่ตรงนั้นเป็นผู้ชายอายุสิบแปดปีกลายเป็นว่าคนตรงหน้านี้คือลูกชายวัยสิบขวบของพวกเขาแต่ก็ไม่รอให้ทั้งสองคนมีปฏิกิริยาอะไร เด็กชายชักปืนออกมาแล้วชี้ไปที่ชายคนนั้นหญิงสาวกลัวมากและยืนขวางอยู่ตรงหน้าสามีของเธอทันทีและเริ่มเกลี้ยกล่อมลูกชายมันได้ผล เธอจึงเริ่มขยับชิดกับลูกชายมากเกิดขึ้นในขณะนั้นเองที่ชายคนนั้นพุ่งเข้ามาและผลักเด็กชายล้มลงกับพื้นทั้งสองปะทะกันทันทีแต่การโจมตีนั้นรุนแรงมากจนศีรษะของหญิงสาวกระแทกโต๊ะ ทำให้การมองเห็นของเธอเริ่มพร่ามัวอยู่ในอาการโคม่าเห็นเพียงสามีและลูกชายยังคงต่อสู้กัน เมื่อเธอฟื้นขึ้นมีเพียงสามีของเธอเท่านั้นที่นั่งอยู่ตรงหน้าเธอภรรยาถามว่าลูกชายไปไหนผู้ชายพูดว่าตอนที่สู้กันเด็กผู้ชายพลาดโดนกระสุนโดยไม่ตั้งใจถูกเขาโยนออกไปข้างนอกแล้วหญิงสาวรีบออกไปทันทีหลังจากได้ยินดังนั้นเธอค้นหาทุกที่แต่ก็ไม่พบอะไรเลย ในขณะที่รับประทานอาหารอยู่นั้น จู่ๆหญิงสาวก็รู้สึกว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเธอดูแปลกไปนิดหน่อยลักษณะการกินข้าวน่าจะคล้ายเขาแต่ไม่ใช่สามีเธอแต่เมื่อคิดย้อนไปมาเธอรู้สึกว่าเธอคงคิดมากเกินไปแต่เมื่อเขายื่นมือทั้งสองเข้ามาใกล้ในที่สุดเธอก็แน่ใจผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าฉันไม่ใช่สามีของเธออย่างแน่นอนเธอผลักเขาออกไปทันทีแม่เสียงเรียกนี้ทำให้หญิงสาวตกใจเธอตื่นตระหนกและวิ่งออกไปดึงประตูเข้าไปในห้องห้องหนึ่งแต่ถูกผู้ชายจับไว้ได้ในที่สุด สามีที่แท้จริงของหญิงสาวตื่นขึ้นมาในห้องหนึ่งเขาหาทุกซอกทุกมุมของบ้านก็ไม่พบภรรยาของเขาเมื่อเขาเดินผ่านประตูเหล็กเท่านั้นที่เขาพบว่าประตูถูกล็อกฉันเดาว่าผู้ชายต้องซ่อนอยู่ข้างในเขาหากรรไกรไม่เจอเขาจึงหยิบค้อนขึ้นมาแล้วตีเป็นรูบนกำแพงเขามองขึ้นไปและพบว่าต้นไม้หนาทึบข้างในเป็นสายไฟสีดำทั้งหมดแต่ก็ยังมุ่งมั่นที่จะเข้าหลังจากเดินผ่านกำแพงอีกเขาก็มาถึงห้องลับหลังประตูเหล็กนี่ยังคงเป็นโลกที่เด็กชายสร้างขึ้นมาแต่ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเขาต้องเข้าไปในป่าลึกเพื่อค้นหาจู่ๆก็ค้นพบบ้านที่มีลักษณะเหมือนของตัวเองแต่ว่าเขาไม่มีเวลาคิดมากเขาพังหน้าต่างแล้วบุกเข้าไปเสียงทุบหน้าต่างดึงดูดความสนใจของเด็กหนุ่มในบ้านเข้ารีบออกไปตรวจสอบทันทีหญิงสาวฉวยโอกาสนี้วิ่งหนีไปแต่เมื่อเธอออกไปข้างนอกทันใดนั้นก็พบสามีปรากฏตัวขั้นพร้อมกันสองคนคนหนึ่งข้างหน้าอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังเธอไม่สามารถบอกได้ว่าคนไหนเป็นของจริงและสามีที่อยู่ทางซ้ายมือก็ดึงเธอออกไปในช่วงเวลาคับขันจู่ๆเธอได้ตะโกนเรียกชื่อของเด็กชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นก็ได้ตอบกลับมาในทันทีหญิงสาวผลักเขาลงพื้นทันทีโดยไม่ลังเลเขาล้มลงบนพื้นอย่างแรงทั้งสองคนต้องการออกไปจากที่นี่ทันที แต่ตอนนี้ไฟในบ้านก็กระพริบวูบวาบพวกเขาคลำทางไปตามพื้นห้องแล้วห้องเล่าแต่บ้านหลังนี้เหมือนเขาวงกตที่ไม่มีทางออกในที่สุดทั้งสองก็รู้ว่าเด็กชายกำลังเล่นตลกกับพวกเขาซึ่งหมายความว่าไม่มีทางที่จะออกไปได้เมื่อเด็กชายวิ่งตามไปเขาเห็นทั้งคู่ถูกประตูบานใหญ่ล็อกอยู่ เขาดึงมีดพกพุ่งเข้าหาชายคนนั้นแทงเขาอย่างแรงแล้วเหวี่ยงชายคนนั้นไปจากนั้นหันไปมองแม่แต่กลับพบว่าแม่กลายร่างเป็นรูปปั้นแต่ใดนั้นเขาก็เห็นคนสองคนที่ดูคล้ายกับพวกเขาเมื่อรู้ตัวว่าถูกหลอกจึงรีบวิ่งตามไปทั้งคู่เดินผ่าป่าเปิดประตูเหล็กแล้วรีบออกไป เมื่อพวกเขาวิ่งไปที่ประตูก็พบว่ามันล็อกแต่ตอนนี้ผู้ชายคนนั้นก็ไล่ตามเช่นกันเกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำขึ้นอีกครั้งทันใดนั้นเด็กชายก็ตามมาทันแต่คราวนี้ชายคนนั้นเปิดประตูรอแล้วกระโดดกอดเด็กพุ่งออกไปด้านนอกในทันทีที่เขาล้มลงเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเขาวิ่งกลับเข้าไปในบ้านทันทีแต่ประตูถูกล็อกโดยหญิงสาวที่อยู่ข้างในเขากระแทกประตูและขอร้องแม่ให้เขาเข้าไปข้างในแต่เธอก็ไม่กล้าเปิดประตูในชั่วพริบตาจากเด็กอายุสิบแปดปีกลับกลายเป็นชายชราและในที่สุดก็เดินออกไปสู่โลกภายนอกอย่างสิ้นหวังแล้วกลายเป็นเถ้าถ่านตกลงสู่พื้นทันทีและฝันร้ายของทั้งคู่ก็จบลงในที่สุดหลังจากนั้นทั้งสองก็ประกาศขายบ้านหลังนี้หนึ่งเดือนต่อมาในโรงแรมแห่งหนึ่งภรรยาแสดงสีหน้าตื่นตระหนกอีกครั้งเพราะเธอพบว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์และทันใดนั้นเองไฟในห้องก็ดับวูบลงภรรยาเริ่มสงสัยในตัวเองนี่เราออกมาจากห้องปรารถนาแล้วจริงๆหรือ